จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าพบกับเวสต์แฮมวิลล่าเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ามาสะดุดในช่วงระยะหลังๆนะครับก่อนหน้านั้นแพ้ชนะมา สาม เกมรวด แต่ทว่าตอนนี้ไม่ชนะใครมา สอง เกมติดแบ่งเป็นเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมนัดล่าสุดนะครับในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อโมนาโกศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดล่าสุดบุกไปเสมออาร์เซนอลได้ สอง ประตูต่อสองครับโดยที่ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด ของตารางคะแนนมี สามสิบหก คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าย่ำแย่สุดๆเลยนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง สี่ เกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อสองนะครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนโค้ชมาใช้แกรมพอตเตอร์แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะค้นเขาเรียกว่าเจอฟอร์มเก่งของตัวเองได้เลยนะครับโดยที่เวสต์แฮมตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนมี ยี่สิบหก คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่เป็นแอสตันวิลล่าที่เหนือกว่านะครับผมชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของเวสต์แฮมไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางฝั่งของแอสตันวิลล่าหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นั้นค่อนข้างจะสวนทางกันนะครับแม้ว่าแอสตันวิลล่าในช่วงระยะหลังๆนะในช่วง สอง เกมหลังสุดนะครับผมจะสะดุดก็ตามแต่แต่ทางฝั่งของเวสต์แฮมนั้นต้องใช้เวลาในการจูนทีมแบบโอ้โหต้องต้องใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลยนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าหนึ่งสกอร์การันตีลุ้นเม็ดสองเชียร์ไปได้เลยครับไปกันที่ศึกฟุตบอลกันโชซิลิอาอิตาลีนะครับผมเลเช่พบกับอินเตอร์มิลานเลเช่เจ้าถิ่นนะครับผมห้าเกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปสามเกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อแกลเลรี่มาหนึ่งประตูต่อสี่โดยที่ทางฝั่งของเลเช่อยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับผมมียี่สิบคะแนนอยู่อยู่ห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสุดๆนะครับผมพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนั่นคือในรอบชิงชนะเลิศศึกโคปาซูเปอร์คัพนะครับผมแล้วก็ไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดแบ่งเป็นชนะสามเสมอหนึ่งเกมเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกก็เพิ่งจะบุกไปชนะสปาร์ตาปรากนะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนในศึกฟุตบอลการโชซิลิอาเกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเอมโปลีไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่อินเตอร์ ร่วงหล่นลงมาอยู่เป็นอ่าเป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับผมมีสี่สิบเจ็ดคะแนนด้วยกันแต่ทว่าพวกเขาเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของอินเตอร์มิลาน Head to Head ของทั้งคู่เป็นอินเตอร์ที่เหนือกว่ามากมายเลยนะครับผมดัชนีเกมคู่นี้มองว่าอินเตอร์มิลานบังคับสองสกอร์นะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของเลเช่ณเวลานี้ค่อนข้างที่จะย่ำแย่มากเลยนะครับผมเพราะว่าเกมรับอ่อนปวกเปียกสุดๆนะครับแม้ว่าอินเตอร์มิลานในช่วงหลังๆอาจจะยิงไม่เยอะต้องตามแต่แต่วันนี้เจอเลเช่น่าจะเป็นงานง่ายของพวกเขาเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานคิดว่าสองสกอร์น่าจะการันตียิงถึงครับไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับผมบาร์เซโลนาพบกับบาเลนเซียนะครับผมบาร์ซ่าเจ้าถิ่นห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าตอนนี้โคตรโหดนะครับผมพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะสี่เสมอหนึ่งเกมเกมนัดล่าสุดนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เพิ่งจะบุกไปชนะเบนฟิก้า ห้า ประตูต่อ สี่ โดยที่ต้องบอกว่าในระยะหลังๆ พวกเขาโอ้โหยิงกระจุยกระจายอาจจะมีแค่เกมลาลิก้านัดล่าสุดนะครับที่บุกไปเสมอกับเกตาเฟ่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ทว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยโอ้โหยิงแบบต้องบอกว่ายิงเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับบาร์เซโลนาโดยที่บาร์ซ่าตอนนี้ล่วงหล่นมาอยู่อันดับที่สามนะครับอยู่มี สามสิบเก้า คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของบาเลนเซียนะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการ ฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ามาดีในช่วงระยะหลังๆเลยนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แล้วก็เสมอหนึ่งเกมชนะมาสามเกมรวดโดยที่ไม่ขอไปครับชนะมาสามเกมโดยที่ ไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดต่อกันนะครับ โดยที่เกมนัดล่าสุดในศึกลาลิกาสเปนก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซเซียดาดไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ โดยที่บาเลนเซียตอนนี้ยังคงเป็นรองบ๊วยอยู่นะครับ มีเพียงแค่มีเพียง สิบหก คะแนนเท่านั้นห่างเขาเรียกว่าตามพื้นที่ปลอดภัยนะครับอยู่ สี่ คะแนนด้วยกันนะครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นบาเป็นบาร์เซโลนานะครับที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของบาเลนเซียไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าบาร์เซโลนาสองสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งบอกว่าฟอร์มการเล่นณเวลานี้ของบาร์เซโลนาของบาร์เซโลนานั้นค่อนข้างจะดูดีมากๆนะครับแล้วก็มีเกมรุกที่ค่อนข้างที่จะโหดเหลือเกินนั่นเองนะครับแต่ว่าบาเลนเซียในระยะหลังๆนะครับพวกเขาก็เป็นทีมแพ้ยากนะครับแล้วก็ดูพวกเขาน่าจะขันเกมรับให้ค่อนข้างจะเหนียวแน่นโอกาสที่บาเลนเซียจะแพ้สูงนะครับแต่ก็มีโอกาสที่บาเลนเซียจะแพ้ไม่เกินหนึ่งสกอร์ในเกมนัดนี้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่บาเลนเซียคิดว่าน่าจะสามารถยันทางฝั่งบาร์เซโลนาไว้ได้ครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีทางด้านของแอสตันวิลล่าอินเตอร์มิลานแล้วก็บาเลนเซียครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสายสามที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ